Commence l'école à quelle heure? Ça commence à neuf heures. Ben là, tu...
จับพี่ไว้แน่นเลยค่ะ พี่จะไปโรงเรียนวันแรกแล้วเนี่ย เออ
Ah ah ah!
ใช่ค่ะ มีพี่เป็ดด้วยเห็นไหมคะ อู้หู พี่เป็ดส่งเสียงร้องยังไงเอ่ย กับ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 หรือเปล่าเอ่ย
Bon.
ป๊าป๊าขับรถค่ะ
Papa.
ป๊าป๊า
Oui, Amelia.
Papa. Papa.
อืม อามิเลียวาลิคอล คะ
No.
Amelia va à l'école dans
หนึ่ง
No.
l'auto.
หนึ่ง
No.
สอง
No.
สอง
No. Papa.
Bravo. Bravo. Coucou. Coucou. ค่ะ ต้องให้นั่งในรถแล้วค่ะ ในรถก่อนนะ อ่ะ ใส่ไงคะ ใส่ ใส่สิ โอ้โห เก่งจังเลยค่ะ เดี๋ยวแม่เอามาให้นะคะ ใส่ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวแม่ไปเอามีดมาก่อนค่ะ เดี๋ยวปอกแตงโม หาปิดปากด้วยค่ะ โอ้ย ใครคะ น้องอมีเลีย มาเดี๋ยวแม่เอามีดก่อนค่ะ มาปอกแตงโมกันค่ะ อืม อืม แตงโมลูกโตๆหรือเปล่าคะ ไอโอ้โห แดงเลยค่ะ แตงโมไข่แดงจ๋าเลยอู้หูย อ่ะ อึ๊บ มา มาผ่าแตงโมกันนะคะ โอ้โห ทานไหมคะ ทานไหมลูก โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่ปอกให้นะ รอแป๊บนึงค่ะ นี่เลย ของใครเอ่ย อืม หวานเจี๊ยบเลย โอ้ยนี่มีเม็ดค่ะ อืม เอาอีกไหมคะ เอาอีกใช่ไหมคะลูก อ่า เดี๋ยวแม่ปอกให้ใหม่ค่ะ มา มันมีเมล็ด ต้องระวังค่ะ ปกติ ปกติซื้อมาจะไม่ค่อยมีเมล็ดเท่าไหร่ค่ะ แต่อันนี้ซื้อมาแบบโอ้โห ลูกนี้เม็ดเยอะเลยค่ะ อ่ะลูก อร่อยไหมคะ อืม อืม เอาอีกนี่ไงคะ ชิ้นหนึ่งค่ะ ทานชิ้นนี้ให้หมดก่อนค่ะ อืม เอาอีกแล้วคะ <laughs> ชอบค่ะ น้องมาเรียเขาชอบทานแตงโม ชอบทานแตงโมอะค่ะ เมื่อกี้ทำไปให้คุณลีค่ะ คุณลีบอกว่าหวานเจี๊ยบเลย หวานเจี๊ยบเลยแต่เสียดายมีมีเมล็ดใช่ไหมลูก แม่ จ้าลูก เดี๋ยววันนี้จะพาน้องอเมเลียไปที่สวนสัตว์ด้วยค่ะ เพราะว่าเขาชอบดูเป็นแบบเหมือนเวลาแม่นุชเปิดสารคดีอะไรเงี้ยค่ะ จะมีช้าง มียีราฟอะไรเงี้ยค่ะ เขาชอบ อืม เอาอีกแล้วคะ เอาอีกแล้วคะอ่าเหมือนฝนจะตกด้วยค่ะวันนี้ แต่เหมือนค่ะ แต่ว่าไม่ตกค่ะ จริงๆเราไม่ตก อ่ะลูกอ่ะ แม่ จ้าลูก อ่ะ ให้แม่ทานเหรอคะ มา อืม <laughs> ขอบคุณค่ะ อิ่มแล้วแน่เลย อิ่มแล้วแน่เลยใช่ไหมคะ อิ่มแล้ว โอเค ไปไปล้างมือค่ะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวแม่นุชเก็บของปอกแตงโมอะไรเสร็จก่อนแล้วกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูสวนสัตว์กันค่ะ น้องมีเดียวันนี้จะไปดูพี่กวาง พี่ช้างใช่ไหมคะ ไปดูพี่ช้าง พี่เสือใช่ไหมคะ พี่ยีราฟ โอเค high five ไปกันเลยค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ high five เย้ ไปค่ะ
Là, on va avoir la, la gomme ballon.
อุ้ย อุ้ย แล้วก็
Bubble gum.
บับเบิ้ลกัมสังเวียงกำลังจะพาน้องอเมเลียไปสวนสัตว์ค่ะ
Granby Zoo.
แกรมบี้ซูนะคะ ก็ใช้เวลาเดินทางสักประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งอะค่ะอู้โห rainbow น้องอเมเลีย rainbow เห็นไหมคะ หลายสีเลย เขาชอบค่ะ เวลามาล้างรถนะคะ ชอบดูแล้วก็ไม่กลัวเลยค่ะ เวลามีจ้าเออใช่ค่ะ
She like?
Yes, she like baby.
มองไม่หยุดเลยค่ะ Elle regarde partout, baby.
Ouais, elle aime ça, hein?
Oui.
Elle aime mieux dans le siège comme ça, là.
Ouais. Le téléphone, baby. คุณลีมีโทรศัพท์เข้า
Ouais. Ouais. Je t'appellerai tantôt. OK, bye.
Sitting on my bed, packing my bags, hoping that someone calls me back, planning my next trip on a map, alone and traveling round the world. And I would wish that someone asked me to stay, because I'm getting tired of walking away. My only destination is hope, and I'm missing home. And I love the adventures that I have. I just like to have a place to
มาค่ะเข้ามา ในโซนเอเชียเราแล้ว ค่ะ
come back, a warm house,
โซนนี้ ไม่มีเสียงดนตรีค่ะ ก็เลยคุยได้หน่อยค่ะ เสียงเด็กๆคุยอยู่นี่กับน้องมีเลีย มาตรงนี้ค่ะ มาดูหมีกันค่ะ ตอนแรกเข้ามานะคะ ไม่มีเสียงดนตรีเลยค่ะ แต่ว่าพอเดินเข้ามาอีกหน่อย มีเสียงดนตรีจากทางสวนสัตว์เข้ามาในวิดีโอแม่นุชด้วยค่ะ ก็เลยคุยไม่ได้นะคะ วันนี้น้องอมีเลียตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นเป็นพิเศษเลยค่ะ เพราะว่าน้องได้เห็นสัตว์ต่างๆมากมายนะคะ แต่ว่าที่น้องตื่นเต้นเป็นพิเศษเนี่ย ก็จะเป็นพี่สิงโตค่ะ กว่าจะออกกันมาได้นะคะ ยืนส่งจูบยืนบ๊ายบายกันนานสองนานเลยค่ะ เดี๋ยวแม่นุชพาน้องอมีเลียดูสัตว์เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับไปเจอกันต่อที่บ้านเลยค่ะ ใครเอ่ย แม่ถ่ายวิดีโออยู่เนี่ยค่ะ ใครคะ วันนี้ไปเที่ยวสวนสัตว์มาสนุกไหมเอ่ย สนุกไหมคะ เดี๋ยวได้เวลาทำกับข้าวแล้วค่ะ ดีหน่อยจ๋าลูก ดีหน่อยค่ะ พอกลับมาถึงบ้านแล้ว แป๊บเดียวเองค่ะ ฝนตกเลยค่ะ ฟ้าฝนมามืดตึ๊บเลยค่ะ ใส่ได้ไหมคะ ไหนใส่ได้ไหมอุ๊บ โอ้ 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 อะ เอาไว้ตรงนี้
Non,
Oui baby
tu es fatigué?
No
Je pense qu'on invite Michel pour dîner.
โพชีนี่
Oui,
ค้าง baby
ce soir.
สโซ
Oui.
Oui เวียงเวียง
OK. On a du steak?
เอ่อปะไตเตอร์
Ouais.
เดี๋ยวเพื่อนคุณลีจะมาจ้าลูกเพื่อนคุณลีจะมาทานอาหารด้วยค่ะเย็นนี้เดี๋ยวแม่นุชไปดูจ้าเอ้ยโอเคค่ะเดี๋ยวแม่นุชไปดูของกันค่ะก็ทันหันเลย
Moi,
อ๋อจะป้ามิเชลเบบี้
where's my uh, phone?
สงสัยเพื่อนคุณลีโทรเข้ามาค่ะคุกกี้แบบนี้ค่ะคุกกี้แซลมอนเหมือนเดิม
Ben, voyons donc.
แซลมอนแบบนี้จ้าลูก
On sait jamais avec moi. Ah.
โอ้ยอะไรคะลูกทานไหมคะคุกกี้ทานไหม
OK, bye.
มาค่ะไปลูกไปหาป้าป้านะคะมาค่ะเดี๋ยวแม่นุชมาทำคุกกี้แซลมอนก่อนละค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมาละทำไปด้วยทานไปด้วยไอ้ลุงมิเชลมีดอกไม้มาให้ด้วยค่ะมีดอกไม้มาให้อืมอ่ะ
Claude est en train de
อืมอืม
Claude, t'as pas ça?
อร่อยจังเลยให้แม่เหรอคะไม่ทานแล้วเหรอคะ
J'ai pas eu demandé de ça,
ดอกไม้ ดอกไม้ลุงมิเชลค่ะ
ça va être.
C'est un désastre, là.
Elle est toute petite, là, tu sais. Elle parle à quelle langue? Elle parle le thaï.
Elle parle thaï,
Français, anglais.
français, anglais.
Waouh! Et qu'est-ce qu'elle préfère, l'anglais ou l'an-
Puis elle va apprendre, elle est apprend, en train d'apprendre l'espagnol aussi.
Entre le français et l'anglais, elle préfère quoi?
Ben, elle parle thaï. Ça, là,
Ben, le thaï, c'est sûr que c'est la langue préférée.
sont belles les fleurs.
Ouais, sont belles. Merci beaucoup.
Hein, comme tu veux.
Oui, merci beaucoup.
Maintenant, quelqu'un qui vient euh, des pays, euh, des pays asiatiques, ben non,
จ้าลูก
C'est bon. T'es déjà là en Thaïlande, toi.
ouais, ouais.
Tu veux-tu un verre de vin rouge ou,
Ouais, ouais, bien sûr. Hein?
ou si t'as mieux une bière?
Eh, ma belle petite, je m'appelle Michel.
Want a glass of wine?
เอ่อ oui, s'il vous plaît, baby. นะคะดอกไม้ ดอกไม้น้องมีเลียค่ะอ่ะเดี๋ยวแม่เอาไปใส่แจกันก่อนนะคะไป
Give me what I lack. I used to keep that target moving so quick that I lost track.